โอ้โห ไม้มงคลสวยงามมากๆเลยฮะนะ รู้จักกันไหมเอ่ย นี่คือต้นอะไรฮะ ลักษณะเหมือน ใบ ตระกูลเงินไหลมาฮะเนี่ยนะ ก็เป็นไม้ตระกูลเงินไหลมาจริงๆฮะนะชื่อว่า ต้นออมเพชรฮะ เนี่ยไม้มงคลแห่งโชคลาภเงินทองเลย ชื่อก็บอกนะออมเพชรนะก็ได้มาจากบ้านไร่วังพยอมฮะส่งมาให้น้าเล็กวันนี้นะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็ก ได้ไม้มงคลมาปลูกอีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งชนิดนะ นี่คือ ว่านต้นไม้ที่ชื่อว่า ต้นออมเพชรนะก็เป็นไม้ตระกูลเงินไหลมาหรือว่าซิงโกเนียมนะ เนี่ยเป็นไม้เหมือนกับเถาเลื้อยนะ แต่เราจะ ปลูกเลี้ยงให้เป็นเหมือนเป็นพุ่มเป็นกอนะ คอยดูกันนะอันนี้ก็ได้มาจากบ้านไร่วังพยอมฮะนะคุณหน่อยฮะ ส่งมาให้ วันก่อนก็ส่ง เป็น ออมเงินออมทองโบราณนะวันนี้อยากจะให้รวยมากขึ้นก็เลยให้เป็นออมเพชรโอ้โห ไม่รู้จะรวยไปถึงไหนนะเลยก็มีหลายออมนะตอนนี้นะมีออมเงินออมทองออมเพชรออมนาค ออมลายกนก เยอะแล้วเริ่มเยอะเริ่มเยอะนะ ก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไร นะ เดี๋ยว เนี่ย คุณหน่อยส่งให้มาวันนี้ก็ยังสดยังสวยอยู่เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปใส่กระถาง นะเดี๋ยวไปดูว่า จะงามขนาดไหน นี่ฮะ ที่คุณหน่อยส่งให้มาแล้วก็ห่ออย่างดีฮะด้วย เนี่ย เป็นกระดาษทิชชู่ห่อ เดี๋ยวน้าเล็กจะ แกะออกนะ ความชื้นอะไรเนี่ยรับรองว่า ไม่มีปัญหานะ ชื้นอย่างดีนะ มีทั้งดินมีทั้งกระดาษทิชชู่นะ รับรองว่าไม่ตายแน่นอน มืออาชีพจริงฮะคุณหน่อย ให้ดูว่า ต้นเขาเป็นยังไงนะ เนี่ย มีรากแล้วนะ คือน้าเล็กก็ไม่เคยเลี้ยงนะว่าต้นมันใหญ่ขนาดไหนใบมันขนาดไหน มันหรือมันเล็กอย่างนี้ก็ไม่รู้ เราต้องพิสูจน์ต้องเรียนรู้เองนะ หรือว่าอาจจะมาเจอปุ๋ยของน้าเล็กหรือดินของน้าเล็กอาจจะ งามพุ่งก็ได้นะ ต้นเล็กๆเนี่ย ได้เป็น2ต้นนะเนี่ย นะ คุณหน่อยให้มา2ต้นเดี๋ยวเลี้ยงไว้ด้วยกันก่อนเดี๋ยวพอ โตพอสมบูรณ์แล้วค่อยแยกอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็ ดินที่เขาชอบก็คือ เป็นดินร่วนปนทรายไม่ใช่ดินร่วนนะดินระบายน้ำได้ดี ข้างล่างนะน้าเล็กใส่เป็นกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นออสโมโคสใส่ไปด้วยนะเนี่ย วางไว้อย่างนี้แล้วก็ เติมดินเข้าไปให้เต็มเดี๋ยวเราก็รดน้ำ ใส่กระถางใส่ดินเรียบร้อยแน่นตึ๊บนะ ก็รดน้ำกันอ่ะ ไม้มงคลก็ต้องใส่คาถาไปนิดนึงนะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ งามงามงามนะจ๊ะ รับรองฮะรับรองว่าไม้ของน้าเล็กนี่เด็ดแน่นอนงามแน่นอนนะโอ้โหเห็นไหมนะ ออมเพชรนะ สวยสุดๆเลยฮะ ขอบคุณคุณหน่อยมากๆเลยอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ